สวัสดีครับห่างหายไปนานเลยกับการรีวิวกีตาร์นะครับ วันนี้ก็กลับมานั่งในมุม สบายๆ มุมซ้อมดนตรี <laughs> มุม relax ของผมนะครับ นี่คือ มุมที่มาเล่นกีตาร์ยามเหงานะฮะก็วันนี้ก็มีกีตาร์ตัวใหม่มา รีวิวให้เพื่อนๆได้ได้ดูกันนะครับ เป็นกีตาร์ที่ผม ได้มาใหม่นะฮะตัวนี้เลยครับ นี่ นี่ครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาของเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้นะครับ นี่คือ พี ที ยู หนึ่งสองหนึ่ง ซี รหัสสีก็คือ จี บี บี นะฮะ นะครับ เดี๋ยวราคาจะขึ้นให้ดูแคปชั่นให้ดูนะครับ สนใจก็ทักทายกันมาได้ ตัวนี้สภาพใหม่มากนะฮะให้ดูนะฮะส่วนหัวนี่ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังของหัว มันไม่ชัดเนาะ อ่ะต้องเอามุมนี้อ่ะ เห็นไหมครับ ไม่มีไม่มี รอยแตกรอยบิ่นนะฮะสภาพผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สภาพสภาพใหม่มากนะ สภาพ ของใหม่เลยนะฮะ อันนี้มีคราบ มือคราบเหงื่อนะไม่ใช่ว่าริ้วรอยนะฮะเนี่ยดู ดูด้านข้างด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็ นี่ครับอันนี้เป็นเงาสะท้อนนะไม่ใช่คราบ นะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างแหละไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ tuner ในตัวนะครับมี tuner ตั้งสายได้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามรายละเอียดที่ Facebook ที่ผมขึ้นให้นี้นะครับเพราะว่า ผมต้องบอกเพื่อนๆใน YouTube นะท่านที่ติดตามผมใน YouTube ถ้าเกิดสนใจหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดของกีตาร์ตัวไหนหรืออยากจะได้รุ่นไหนลอง อยากจะสอบถามอะไรให้ทักมาที่ Facebook นะครับ Facebook ที่ขึ้นให้นี้นะครับอย่าอย่าอย่าทัก อย่าพยายามผมจะพยายามไม่ไม่ ไม่อยากคุยใน YouTube นะฮะ ผมไม่อยากตอบคอมเมนต์ใน YouTube เท่าไหร่เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องของราคายิ่งไม่อยากจะพูดเพราะว่าบางที คือผมอาจจะปรับลดราคาลงมาในช่วงที่ผมทำโปรโมชั่นอะไรเงี้ยผมอาจจะมีบ้างนะครับเพราะฉะนั้นติดตามในเพจดีกว่าเพจ หน้าเพจกีตาร์ญี่ปุ่นกีตาร์มือสองญี่ปุ่นสักตัวใหม่แล้วก็ Facebook ของผมนะครับที่ขึ้นให้นี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงสดๆกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอาไมค์ตัวนี้จ่อ นะตอนนี้ยังไม่ได้เสียบภาคไฟฟ้านะครับ เสียงสดๆ เสียงดีมากเลยนะฮะเสียงนี้อิ่มมากเลย สายมันเก่านะสายมันเก่าแล้วนะมีสนิมมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่าน ได้ไปก็ เปลี่ยนสายใหม่ ผมไม่ได้ปรับ action ไม่ได้ปรับอะไรเลยคอเคอนี่คือมายังไงอย่างนั้นนะแล้ว ผมเท่าที่ผมเล่นดูเนี่ยผมว่ามันกำลังพอดี ไม่สูงไม่ต่ำนะคอน่าจะตรงเลยแหละ แล้วก็ไม่มีติดเฟต เล่นได้เนียนๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาฟัง ภาคไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวผมจะต่อภาคไฟฟ้านะเดี๋ยวปิดเดี๋ยวต้องปิดไมค์ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเสียงมันจะเข้าไปกวนกันนะครับ นี่ฮะภาคไฟฟ้าต่อกันให้เห็นเลย โอเค วอลลุ่มทำงานปกตินะครับ ภาค อี คิว นะฮะเสียงทุ้ม ก็สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ มีตอนนี้มีสต็อกอยู่ใน อยู่ในสต็อกกีตาร์มีอยู่หลายตัวหลายรุ่นนะฮะลองสอบถามมาดูว่าสนใจรุ่นไหน ถ้าเป็นไปได้ก็ ติดราคามาด้วยก็ได้นะครับ ว่าผมมีงบอยู่ประมาณเท่านี้พอจะหารุ่นไหนได้บ้างนะฮะจะเป็น สิ่งที่ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ soft case นะฮะเป็นกระเป๋าของมันเลยนะครับ Takamine นะฮะนี่ฮะ ตรงนี้มีคู่มือให้อ่ามีใบใบคู่มือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ มีกีตาร์ให้เลือกอยู่หลายรุ่นหลายตัวนะครับ ลองทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ ขอฝากตัวนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ รีบๆมาจองกันนะ รีบๆมาเอากันไป <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะได้ เขาเรียกว่า จะได้เอาไปรีบเอาไปใช้งานทำมาหากินนะครับ โอเค พี ที ยู หนึ่งสองหนึ่ง C G B B.